พี่คันเร่งได้ข่าวไหมครับ สารเคมีตกค้างในผักและผลไม้ หากสะสมนานๆ ก่อให้เกิดมะเร็งได้นะครับ
โห น่ากลัวจังเลยครับ พี่ไม่อยากเป็นมะเร็ง แบบนี้ต้องทำยังไงครับ
ก่อนทานต้องล้างผักและผลไม้ก่อนครับ
แล้วต้องล้างยังไงครับ
ก่อนล้างต้องนำส่วนที่กินไม่ได้เช่นรากออกก่อน จากนั้นแกะหรือคลี่ใบออก ถ้ามีเศษดินติดก็ให้เคาะออกด้วยครับ
แล้วต้องล้างยังไงครับ
มีหลายวิธีครับ วิธีที่ 1 ล้างด้วยน้ำธรรมดา โดยแช่น้ำ 5-20 นาทีเขย่าหรือลูบเบาๆ แล้วล้างผ่านน้ำสะอาดไหลซ้ำอีกครั้งหนึ่งไม่น้อยกว่า 30 วินาที นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการล้างผักและผลไม้จำนวนน้อยครับ วิธีที่ 2 ล้างด้วยน้ำส้มสายชู ผสมน้ำส้มสายชูประมาณ 200 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 2 ลิตร แช่ให้ท่วมผักและผลไม้นาน 15 นาที แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดครับ วิธีที่ 3 ล้างด้วยโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือเบกกิ้งโซดา ผสมโซเดียมไบคาร์บอเนต 1 ช้อนชาหรือ 5 กรัม ต่อน้ำ 4 ลิตร แช่ให้ท่วมผักและผลไม้นาน 15 นาที แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดครับ วิธีที่ 4 ล้างด้วยน้ำเกลือ ผสมเกลือ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 18 กรัมต่อน้ำ 2 ลิตร แช่ให้ท่วมผักและผลไม้นาน 15 นาที แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดครับ
อืม งั้นล้างด้วยด่างทับทิมได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ORYOR.ไม่แนะนำให้ล้างผักและผลไม้ด้วยด่างทับทิมนะครับ เนื่องจากตามกฎหมายยังไม่อนุญาตให้ใช้ในอาหารครับ
อ้อ แล้วทีนี้เราจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสำหรับผักผลไม้ที่ปลอดภัยได้ยังไงครับ
ให้สังเกตเลขสารระบบอาหาร 13 หลัก ในกรอบเครื่องหมายORYOR.นอกจากนี้ควรปฏิบัติตามคำแนะนำที่ระบุไว้บนฉลากด้วยนะครับ
เท่านี้ก็ได้ผักผลไม้ที่ปลอดภัยแล้วสินะครับ
ใช่ครับ นอกจากการล้างที่ถูกวิธี พี่คันเร่งควรจะปอกเปลือกก่อนกินด้วยนะครับ เพราะจะช่วยลดปริมาณสารพิษตกค้างได้ดีที่สุดครับ การเลือกซื้อผักและผลไม้ก็สำคัญนะครับ ควรเลือกซื้อที่มีสีสันตามธรรมชาติ ไม่มีคราบขาวของสารเคมีหรือกลิ่นผิดปกติ มีรอยกัดแทะของหนอนหรือแมลงอยู่บ้าง และเลือกผักและผลไม้ตามฤดูกาลครับ
ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์ และแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ